อิหยัง
เอาจักห่อเพิ่นว่า
เอาสอง
เมื่อกี้นี่ก็เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
มันอยู่ที่
กรอบๆ
อนุบาล3แล้วเป็นพี่แล้ว
ว่า อนุบาลสามแล้วเตรียมขึ้นเป็นคุณพี่แล้วแม่นบ่ เป็นพี่อายแล้ว
คัน คันหยุดวันผ่านไปก็สิได้เป็นพี่ป.1บัดนี้
บึ้ยจะเป็นพี่ป.1แล้วบ่บัดนี้บ่
พี่ป.1ซื้อหยังมาซื้อเข้าโรงเรียนนี่
หลายๆคนพุ่นล่ะจั่งได้เป็นพี่ป.1 จะได้เขียน
เหรอ
สวย
บ่ แล้วจะเป็นพี่ป.1แล้วบ่
ยัง
อีหล่าจะสอบผ่านอยู่บ่อีหล่าจะได้เป็นพี่ป.1บ่ล่ะ
บัด
มื้อนี้เรียนอิหยังแหน่แม่ออมเห็นคุณครูเอาอีหล่าลงอยู่ อีหล่านับเลขหยัง
เขียนสวยไปเขียนสวย
มาเว้าสู่ฟังดู นับเลขหยังมื้อนี้
วันนี้นับอะไร
ใส่นับโซ่แหน่เร็วนับโซ่จักเซตหนึ่งแหน่เร็ว
ลุกขึ้นนับให้แม่ออมดู
มาหันหน้ามานับโซ่แม่ออมเซตหนึ่ง เร็ว
เดี๋ยวเขียนเสร็จก็ยังสองสามตัวนี่
ว่าเขียนเสร็จจั่งสิมานับโซ่จั่งใดก็โดนโพดแล้วเนาะ
โอ้นี่สองตัว
อ๋อสองตัวก็สิเสร็จแล้วป๊าดเก่งแท้วะ
ครับเขียน6 ถึง 10
อืม
เอาลุกขึ้น
อ่ะ
บวกหนึ่ง
ดังๆพูดดังๆ
หนึ่งสองเป็นสาม
เออ ต่อไป
หนึ่ง เป็นสี่
เหรอ โอ้โหทำไมสัญญาณไม่ได้ใจฉันเลยเนี่ยสัญญาณเนี่ย
มันขายอะไร
สัญญาณขาด
จับ
ลืม
เยี่ยมมาก
ได้เลยนะแบบนี้
เหรอ
จับมาพี่อาย
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม เก่งมาก
10
พูดเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเอ้ยเนี่ยเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเว้าแล้วอื้อเลย
สาร
ลอยหน้าลอยตามา
เขาเจ้าจะพูดว่าเจ้าตัวน้อง